สวัสดีครับ ผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับ พระเครื่องนะครับ หลวงปู่แผ้วนะครับ ปาวโลนะครับ แห่งวัดรางหมันอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่เจริญพรล่างนะครับ เนื้อเงินนะฮะ ออกพ.ศ. 2564 นะครับ นี่นะปีนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ เป็นเหรียญนอนกล่องนะครับ สภาพเดิมๆไม่เคยแกะออกมานะครับ ไม่เคยสัมผัสอากาศนะครับผม เป็นเหรียญเนื้อเงินเดิมๆนะครับ number ตีเลข 4607 นะครับผม เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับ สภาพถือว่าสวยเดิมเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านอากาศไม่ได้ผ่านการแตะต้องนะฮะ หลวงปู่แผ้วเป็นพระเกจิที่เก่งมากเลยนะครับ ของพระของอำเภอกำแพงแสนนะครับ นี่นะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังเลยนะครับผม นี่นะครับ พระเดิมๆนะครับ พระนอนกล่องนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ Facebook ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทร 0837552196 นะครับท่านใดสนใจหรืออยากให้ผมจัดหาพระเครื่องหลวงปู่แผ้วรุ่นไหนนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาที่ผมได้โดยตรงนะครับ พระเครื่องที่เช่าบูชาจากผมไปนะครับ ทุกรายการรับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับ เก๊ผมคืนเงินเต็มนะครับ ท่านใดสนใจก็มีข้อสงสัยก็ติดต่อสอบถามผมได้โดยตรงเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ